หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนามเดิมผางครองยุติ เกิดวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนเก้าปีขานณบ้านกุดเกษียณตอเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีมีพี่น้องร่วมมารดาบิดาสามคน คือ หนึ่ง นางบางครองยุติ สอง นายเสนครองยุติ สาม นายผางครองยุติ โยมบิดาชื่อ ทัน โยมมารดาชื่อ บัพพา เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาตามประเพณีลูกผู้ชายชาวไทยและทดแทนพระคุณบิดามารดาสังกัดคณะมหานิกายณวัดเขื่องกลางบ้านเขื่องในตอเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีมีพระครูวนเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์ดีเป็นพระกรรมวาจารย์ศึกษาพระธรรมวินัยมีความรู้พอสมควรเมื่อบวชได้หนึ่งพรรษาจึงได้ลาสิกขาจากสมณเพศครั้นอายุได้ ยี่สิบสาม ปีได้แต่งงานมีครอบครัวกับนางสาวจันดีสายเสมาคนบ้านแดงหม้อตอแดงหม้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีไม่มีบุตรมีแต่บุตรบุญธร รม ต่อมาเมื่ออายุได้ สี่สิบสาม ปี จึงได้ชวนกันกับภรรยาออกบวชภรรยาได้บวชเป็นแม่ชีท่านได้มอบสมบัติทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดให้แก่นางหนูพานผู้เป็นบุตรบุญธรรมซึ่งแต่งงานมีครอบครัวแล้วส่วนตัวท่านได้เข้าอุปสมบทอีกครั้งเป็นครั้งที่สองในคณะมหานิกายเช่นเดิมที่วัดคูขาดบ้านศรีสุขอตอเขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีมีพระครูศรีสุตาภรณ์ตือเป็นพระอุปัชฌาย์ส่วนพระกรรมวาจาจารย์และพระอนุสาวนาจารย์ไม่ปรากฏหลังจากบวชแล้วได้จำพรรษาที่วัดคูขาดบ้านศรีสุขอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีแต่ท่านได้เข้าศึกษาอบรมพระกรรมฐานอยู่ในสำนักวัดป่าวาริน รำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกับพระอาจารย์สิงห์ขณตยาคโมเจ้าคุณพระยานวิทย์และท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปยาโพลและได้ทำการยติกรรมในคณะธรรมยุตเมื่ออายุได้ สี่สิบเจ็ด ปีณวัดบ้านโนนหรือวัดทุ่งโดยมีพระครูพินิจศีลคุณพระมหาอ่อนเจ้าคณะอำเภอเขื่องในเป็นพระอุปัชฌาย์พระมหาทรายเป็นพระกรรมวาจารย์พระมหาจันทร์เป็นพระอนุสาวนาจารย์เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แรมสองค่ำเดือนเจ็ดปีชวดซึ่งเป็นการอุปสมบทเป็นครั้งที่สามของท่าน หลวงปู่ผางได้ปฏิบัติฝึกอบรมกรรมฐานอยู่ในสำนักท่านพระอาจารย์ขณตยาคโมพอสมควรแล้วก็ได้ออกธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐานไปวิเวกโดยลำพังและได้เข้าอบรมอยู่กับบทท่านพระอาจารย์มั่นภูริโตที่วัดป่าบ้านนามนามนจังหวัดสกลนครได้พอสมควรก็ท่องเที่ยววิเวกไปแต่ผู้เดียวในป่าเขาจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาหลายปี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้มาพักจำพรรษาที่วัดป่าบัลลังกศิลับทิศบ้านแทนต่อบ้านแท่นอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นจำพรรษาได้หนึ่งพรรษาพอออกพรรษาแล้วท่านจึงได้เดินธุดงค์ไปทางอำเภอมัญจาคีรีชาวบ้านโศกใหญ่บ้านดอนแก่นเท่าบ้านโศกน้ำขุ่นได้พร้อมใจกันมานิมนต์หลวงปู่ไปพักภาวนาที่เชิงเขาภูผาแดงอำเภอมัญจาคีรีชาวบ้านนอเรียกสถานที่นั้นว่าดูเนื่องจากมีน้ำไหลออกมาจากภูเขาตลอดปีชาวบ้านแถวนั้นถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีพระรูปใดเข้าไปอยู่ได้และที่ตรงนี้เองที่ตรงกับที่ท่านเห็นในสมาธินิมิตทุกประการท่านจึงได้ชวนชาวบ้าน สร้างเป็นวัดชาวบ้านทั่วไปจึงเรียกว่าวัดดูนตั้งแต่นั้นมาหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดอุดมคงคารีเขตแปลว่าวัดที่อุดมไปด้วยน้ำและมีภูเขาเป็นเขตตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ท่านจึงได้จำพรรษาอยู่ที่วัดดูนนี้เรื่อยมาและก็ได้เดินธุดงค์ไปตามที่ต่างๆได้ผจญกับเหตุการณ์ต่างๆได้มาอย่างดีจึงกล่าวว่าท่านเป็นพระนักปฏิบัติและพระสุปฏิปันโนอย่างแท้จริงได้องค์หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า หลวงปู่ได้สร้างวัดขึ้นอีกแห่งหนึ่งที่บ้านแจ้งทับม้าตอนางามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นตั้งอยู่ห่างจากวัดอุดมคงคารีเขตไปทางทิศตะวันออกประมาณ สี่ กิโลเมตรปัจจุบันชาวบ้านเรียกว่าวัดป่าพัฒนาคีรีหรือวัดบ้านแจ้งมีเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อย ไร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยเจ็ด ระยะทางที่สามแยกปากทางจากถนนระหว่างอำเภอมัญจาคีรีอำเภอแก้งคร้อไปวัดอุดมคงคารีเขตประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเป็นเส้นทางเล็กๆแคบๆคดเคี้ยวการคมนาคมไม่สะดวกโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนลำบากมากหลวงปู่จึงได้ประชุมชาวบ้านทุกหมู่บ้านที่ถนนผ่านเพื่อช่วยพัฒนาตัดถนนใหม่ให้มีเส้นทางให้ได้มาตรฐานขนาดกว้างพอควรและที่ประชุมยอมรับมติที่หลวงปู่ปรารถนาและแนะนำหลังจากมีมติทำถนนใหม่แล้วชาวบ้านทุกหมู่บ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาจนกระทั่งแล้วเสร็จโดยหลวงปู่ได้อยู่เป็นประธานตลอดโดยไม่ใช้งบประมาณของอรัฐแต่ประการใดปัจจุบันเป็นเส้นทางสำคัญของชาวบ้านในการคมนาคมเพื่อการเกษตรขนส่งและอื่น ฮ่าฮ่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทางวัดอุดมคงคารีเขตได้รับความร่วมมือจากกรปกลางกรุงเทพและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่จังหวัดอุดรธานีได้นำหน่วยงานดังกล่าวพัฒนาเส้นทางไปวัดอุดมคงคารีเขตเป็นถนนขนาดกว้างประมาณ สิบ เมตรยาว สิบสอง กิโลเมตรลงหินลูกรังตลอดเส้นทางและต่อมาวันที่ สิบสาม ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลวงปู่ได้มีหนังสือถึงสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อของงบประมาณทำถนนเส้นดังกล่าวเป็นถนนลาดยางซึ่งทางราชการก็ได้อนุมัติและก็ได้ทำเป็นถนนลาดยางในเวลาต่อมาซึ่งก็ได้ใช้ประโยชน์ต่างๆดังเช่นที่ปรากฏในปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อท่านพระครูโอภาสมณกิจเจ้าคณะอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นวัดป่าธรรมวิเกได้ก่อสร้างอุโบสถท่านพระครูและคณะสงฆ์พร้อมด้วยทายกทายิกาชาวชนบทได้กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่ผางมาจำพรรษาที่วัดป่ารมวิเวกแห่งนี้เพื่อเป็นประธานในการดำเนินการก่อสร้างซึ่งหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตารับเป็นประธานด้วยดีและช่วยอุปถัมภ์มาตลอด เริ่มตั้งแต่อนุญาตให้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกของท่าน เพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างอุโบสถกระทั่งอุโบสถวัดป่าธรรมวิเกเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆและก็ได้สร้างสาธารณสถานไว้ในพระพุทธศาสนามากมายจึงเป็นที่รู้จักและเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนทั่วไป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลวงปู่ผางได้เมตตารับเป็นประธานอำนวยการสร้างพระธาตุขามแก่นซีโรดมหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นรวมกับพ่อค้าประชาชนภาคราชการเอกชนทุกหมู่เหล่าเพื่อร่วมฉลอง สองร้อย ปีกรุงรัตนโกสินทร์และในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลามหนเสด็จทำพิธีเปิดพระธาตุขามแก่นซีโรดมให้ประชาชนได้สักการบูชา ปัจจุบันพระธาตุขามแก่นสิโรดมถือได้ว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองได้สร้างเสร็จทันเลือมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พอดีทางจังหวัดได้กำหนดให้มีงานนอนมัสการพระธาตุขามแก่นสิโรดมเป็นงานประจำปีของจังหวัดระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมของทุกปี ทอดผ้าป่าผ้าไหมสามัคคีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทายกทายิกาและคณะศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันจัดผ้าป่าสามัคคีผ้าไหมไตรจีวรไปทอดถวายสามวัดด้วยกันคือ หนึ่ง ทอดถวายสมเด็จพระอริยวงศากตยานสมเด็จพระสังฆราช วัดวัสโน วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพ สอง ทอดถวายสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนปเรียนธรรมเก้าวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพซึ่งต่อมาท่านได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สาม ทอดถวายพระพรหมมุนีสนั่นจันทประโชติปเรียนธรรมเก้าวัดนรนาถสุนทริการามกรุงเทพซึ่งต่อมาท่านได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ การไปทอดผ้าป่าสามัคคีของหลวงปู่ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ท่านปรารภจะทำมานานแล้วซึ่งเป็นการจัดผ้าป่าไปทอดถวายครั้งแรกในชีวิตของท่านและก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกัน มรณภาพ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่ได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเนื่องจากพบว่าหลวงปู่เริ่มเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงปู่ได้มารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้ด้วยอาการอ่อนเพลียเนื่องจากมีอาการเลือดออกในทางเดินอาหารและยังพบว่ามีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจตายเพิ่มขึ้นด้วย สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะศิษย์ได้นิมนต์กลับวัดหลังจากหลวงปู่กลับถึงวัดได้ไม่กี่วันก็มีอาการอาเจียนฉันอาหารและน้ำไม่ได้ปัสสาวะน้อยและแล้ว ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงปู่ได้ละสังขารในตอนบ่ายนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีด้วยอาการสงบสิริรวมอายุได้ แปดสิบ ปี สามสิบสี่ พรรษา นับเป็นการจากไปของพระ สุปฏิปันโนผู้มีคุณธรรมอันเลิศรูปหนึ่งที่ไม่ปรารถนาลาภยศสรรเสริญหรือติดในโลกธรรมแต่ประการใดดังคำที่ท่านพูดไว้ว่า มีชื่อไม่อยากให้ปรากฏมียศไม่อยากให้ลือชามีวิชาไม่ให้เรียนยากแต่คุณธรรมและปฏิปทาของท่านยังเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมิรุมท่านยังเป็นพระในดวงใจของคณะศิษยานุศิษย์ไม่เสื่อมคลายตราบนานนอเท่านานจึงได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพไว้อาลัยแด่หลวงปู่เป็นครั้งงอสุดท้ายเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาคณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทั่วไปจากทั่วทุกสารทิศได้หลั่งไหลกันมาจากทุกภาคของประเทศไทยเพื่อร่วมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ผาง จิตตคุตโต